สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 เกมที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า วันนี้เป็นเกมในกลุ่ม B นะฮะ เริ่มกันที่ทีมชาติลาวครับแพ้ให้กับอินโดนีเซียไป 1-5 เกมนี้อินโดได้ 5 ประตูจากอาสนาวี มังควลาครับยิงจุดโทษเข้าไปที่เหลือมาจากอีฟานจายา วิธานซูเลมาน เอสลาวิลเลียวาเลียน แล้วก็อีวานดิมาสครับ ในขณะที่ลาวได้ 1 ประตูจาก กีดาวานซูวันนี่นะครับผม ส่วนทางอีกคู่หนึ่งเวียดนามก็ถล่มมาเลเซียไป 3-0 จากเหงียนกวางไฮ เหงียนคองเฟือง แล้วก็เหงียนฮองดึกนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในกลุ่ม B ตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 2 3 ครับ อินโด เวียดนาม มาเลเซียมี 6 คะแนนเท่ากันเลย แต่ว่าอินโดนำไปจ่าฝูงที่ประตูได้เสียดีกว่า ในขณะที่อันดับ 4 กับ 5 เป็นกัมพูชาแล้วก็ลาวครับยังเก็บแต้มไม่ได้เลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นซาฟาวีลาซิสของมาเลที่ซัดไป 4 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ วันอังคารที่ 14 ธันวาเป็นเกมในกลุ่ม A ฟิลิปปินส์จะพบกับทีมชาติไทยแล้วก็สิงคโปร์เจอติมอร์เลสเต้ ตามด้วยวันพุธที่ 15 ธันวาเป็นเกมในกลุ่ม B กัมพูชาเจอกับลาวแล้วก็อินโดจะพบกับเวียดนาม